สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินครับ งวดที่ผ่านมาครับผมครับ พ่อก็เข้าศูนย์นะครับผมครับ เลขเด่นเพิ่นลงล่างครับผม ว่าหันเข้าที่ศูนย์ ไปประกบกับพ่อไพบูลย์ก็เลยบ่มาครับพี่น้องครับ พ่อบ่มี 7 ครับ พ่อไพบูลย์เพิ่นมี 8 กับ 9 ครับผม เลขออก 09700 ครับ เลขพ่อชนินเข้าล่างเด้อครับผม ครับ ในส่วนเลขสามตัว เข้าตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะ เข้าโต๊ดครับผม เข้าสามตัวโต๊ดครับ เลขล่างก็หลุดไปครับผม เลขออก 00 ครับ จังใดก็มาตามกันต่อครับพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 18 ตุลาคม 67 ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนิน น้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนากับน้ำเชียร์พารวย ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขพ่อชนินกันเลยครับ พ่อชนินครับ น้ำเชียร์พารวย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ น้ำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ตามต่อครับพ่อ ลาวพัฒนาครับ
เสียดายนะครับ เสียดายไอ้เลขบนนะครับ
ครับ
นี่เท่ากับว่าเลขบนนี่มันหลุดมาสองงวดแล้ว
ครับพ่อ
ครับ งวดนี้ ลงล่าง ครับ งวดเนี้ยก็โอกาสก็สูงนะ งวดเนี้ยโอกาสเข้าก็สูงนะครับ
ครับ
ครับ เพราะว่ามันหลุดมาสองงวดแล้ว
ครับพ่อ
แล้วก็ไอ้นั่นนะครับ ไอ้แต้มสามตัวนะครับ
ครับผม
ครับ เสียดายว่าแหมบวกเลขผิด <laughs> แต้มสามตัว เพราะว่าสูตรแต้มสามตัวของผมเนี่ย มันเป็นสูตร 110 หน่วยบวก 5 ไอ้ 110 หน่วยบวก 5 มันก็ งวดที่แล้วเนี่ยมัน ไอ้งวดที่ 919 919 บวก 5 มันก็จะ 9 บวก 1 ได้ 0 ครับ บวก 9 ได้ 9 9 บวก 5 ได้ 4 แต่ที่เนี่ยผมไปบวกยังไงได้ 3 อ๋อ ครับ ไปบวกได้ 3 มันก็เลยกลายเป็น 357
ครับพ่อ
357890 มันก็เลยผิดไป ปกติมันจะ 9 บวก 1 บวก 9 บวก 5 มันจะได้ 4 เท่ากับได้ 4 ก็เป็น 468901 เท่ากับมันเข้าที่ 6 นะครับ
ครับพ่อ
ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้สามตัวเจาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าหลุดนะครับ แต่ก็ยังดีที่เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ
ครับพ่อ ใช่ใช่
ครับ เท่ากับว่า เท่ากับเลขล่างหลุด แล้วก็เลขบนหลุด ไปเข้าเอาสามตัวโต๊ด
ครับ
ครับ FC ที่ชอบเล่นสามตัวก็อาจจะได้อยู่นะครับ
ครับพ่อ ครับ
ครับทีเนี้ยไอ้เลขล่างเนี่ยผมจะหยุดไว้ก่อนเพราะว่ามันหลุดมา2 งวด
ครับผม
ครับแต่มันก็ไปเข้าเลขบนอยู่นั่นไงเลขล่างเนี่ยครับ ครับแต่มันก็ล่างมันก็คือล่างนะครับผมก็ทำเลขบนขึ้นมาใหม่
ครับผม
ครับที่ผมส่งให้ก้าวมาเชียร์ งวดจะถึงนี้คือเลขบนนะครับ
เป็นเลขบนนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับบนครับบนตรงๆนะครับเพราะมันก็เดินมา
ครับ ครับ
5-6 งวดแล้ว
ครับลองเบิ่งครับพี่น้องเป็นเลขบนตรงๆ เอาชุดตัวเด่นเลยพ่อครับผมบัดนี้
ครับตัวเด่นก็0กับ1เหมือนเดิมนะครับ
อ๋อได้0กับ1ครับ
ครับใช่ครับ แล้วก็ ผมจะเด่นไปที่เลข1นะครับตัวเด่น
ครับผม
ครับงวดนี้ผมเด่นไปที่เลข1งวดที่แล้วนี้ผมเด่นไปที่เลข0นะครับ
ครับ
ครับทีนี้เลข1ก็จะมี15 16
15 16
17 18
17 18
19 12ครับ
19 12
ครับตัวกันก็กันที่เลข0นะครับ05 06
05 06
07 08
07 08
09 02ครับ
09 02
ครับใช่ครับเดี๋ยวงวดนี้ผมจะ ตัดชุด3ตัวดึง3ตัวออกมาให้4ชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับ มันก็จะมี816
816
916
916
016
016
918ครับ
918
ครับใช่ครับแล้วก็แต้ม2ตัว234
ครับผม 234
579ครับ
579
ครับแต้ม3ตัวยังเดินอยู่นะครับสูตรนี้
ครับผม
สูตร110หน่วยบวก5นะครับมีแต้ม3ตัวสูตรนี้เดี๋ยวผมบอกให้เลยครับ110หน่วยบวก5วันนี้ได้135
ครับผม ครับ 135
678ครับ
678
ครับลองไปบวกย้อนหลังดูนะครับ <laughs> อย่าเสียดายแทนครับ
ครับพ่อ
โอ้ บวกได้4ผมไปบวกได้3ตกเลขนะครับ
<laughs> พลาดเลย
<laughs> ตกเลข
ครับพ่อ
ครับ
ชุด
ทีนี้
ครับผม
ทีเนี้ยผม ชอบส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ผมชอบส่วนตัวตัวเด่นนะครับ16กับ18นะครับ
16 18
ครับเน้นไปที่16นะครับ
เน้นไปที่16ครับผม
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง เลขพ่อชนินครับ 0 กับ 1 ตัวเดิมนะพ่อเนาะ
ครับ ตัวเดิมครับ
0 กับ 1 ตัวเดิม
ครับ งวดที่ผ่านมานี่หลักร้อยมันก็ยังไม่หลุดนะครับ หลักร้อยเข้าอยู่
ครับ
ครับ เข้าที่ 0 นะครับ
เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง พ่อคัดมาให้พร้อมแล้วก็มีชุดเต็มให้พร้อมครับผม ที่พ่อส่งมาคือเป็นเลขบนนะพ่อเนาะ
ครับ เลขบนครับ แต่ว่าผมคิดว่าไม่นานนะครับ สามตัวตรงต้องแตกแน่นอนครับ ไม่นานนะครับ
ครับ วันนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม สามตัวตรงตัวพ่อชนินครับ เอา เก้ามาเชียร์ก็ขอบคุณพ่อชนินเด้อครับพ่อ
ครับ
รบกวนพ่อชนินเท่านี้เด้อครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้เด่นของเพิ่นมี 0 กับ 1 นะครับผม 0 กับ 1 ครับ คิดว่าถ้าเป็นไปตามที่คาดไว้ครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขก็จะมาตามนัดอยู่ครับผม ระหว่างพ่อชนินกับพ่อไพบูลย์ เพราะว่าพ่อไพบูลย์เพิ่นก็มีตัวประกบ 0 กับ 1 คือกันครับผม ครับ เอาลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้พ่อเด่น 1 เด้อครับผม ตัวเน้นก็สิมี 15 16 17 18 19 12 ครับ ตัวรอง 05 06 07 08 09 02 ครับ สามตัวบนครับ เพิ่นวางเลขหลักร้อยไว้ 890 เด้อครับพี่น้อง ก็จะมี 816 916 016 918 ครับ แต้มสองตัว 234 579 แต้มสามตัว 135 678 ส่วนตัวพ่อมักที่สุดก็คือ 16 ครับพี่น้อง ก็รองลงมา 18 ครับผม เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อชนินและกับพ่อไพบูลย์ งวดนี้ชนกันอยู่ครับพี่น้อง ชนกันอยู่ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 18 ตุลาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ